สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูแพรก็จะพาไปรู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ เกี่ยวกับสัตว์นะคะ เราเคยเรียนไปบ้างแล้ว วันนี้เราลองมาทบทวนซิว่าเรายังจำได้กันอยู่ไหม
Dog สุนัข Pig หมู Tiger เสือ Elephant ช้าง Turtle เต่า Camel อูฐ Monkey ลิง Shark ปลาฉลาม Zebra ม้าลาย Lion สิงโต Bee ผึ้ง Cat แมว Crocodile จระเข้
เป็นไงบ้างคะเด็กๆจำกันได้หรือเปล่า อย่าลืมไปท่องตามกันนะคะ แล้วก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ